สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุทุนครับผม นี่พาพี่พ่อออกมาลุยสวนมัน สวนมันก็หกหกพี่น้อง แปลงนี้ก็สิเอาหยากคือกันแหละครับผม ตอนแรกว่าสิล่อไว้ถอนเกี่ยวข้าวแล้ว ฝนตกดูโพดพี่น้องฝนมาสมือเลยครับผม เมื่อวานนี่ก็สองรอบ ตกสองรอบ อันนี้ก็ตัดไปหอดพุ่นแล้วใกล้ๆต้นไม้ ใกล้ๆหน้าแล้ว แต่ข้างล่างพุ่นคือสิเน่าหมดแล้วครับผม ฝนตกสมือโพด กำลังจะมีลมพี่น้องเอ้ยช่วงเช้าช่วง ต้องหันนี่ ผมมีลมฮ้อนครับ ก็เลยเข้ามาพักครับผมเข้ามาพักในห่ม พักกินน้ำเดี๋ยวตัดอีกจักหน่อยก็สิ ไปเบิ่งงัวครับผม ตัดได้หลายเติบไปละ เบิ่งหญ้าที่เราสิเอาได้บ่นี่ สิหาหาไอ้หัวมันพอบ่ หญ้าหลายครับผมหญ้าหก อันนี้ก็เป็น ข้างที่ผมตัดนี่ก็เป็นแปดหนึ่งครับผม ค่อนพันแปดหนึ่ง หรือว่าระยองเจ็ดสอง บางคนเอิญนะครับผมส่วนฝั่งนี้ก็เป็น โค้งเพชรครับผม โค้งเพชรผมสั่งมาแต่แต่ปีกายพุ่นละ สั่งมากล่องหนึ่งเอามาทดลองปลูก ทดลองปลูกหนึ่งน้ำพะนา ปีกาย เลยเอามาขยายพันธุ์แต่ซ้ำนี้ครับผมนี่ ได้ประมาณ แปดเก้าร่องครับผมแต่ว่าบ่ยาวดอก แค่ก็แค่นี้แหละ แค่นี้มากนี่ ก็ถือว่าเสียไว้ขยายพันธุ์ต่ออีกครับผม ต้นงามงามพี่น้องขนาดปลูกในห่ม ต้องหันผมนั่งเข้ามวยผมเริ่มมาลองกุยเบิ่ง ต้องมากุยเบิ่งว่ามัน ต้นงามๆนี่หัวใหญ่ไปไหน หัวใหญ่เติบครับผม นี่หัวนี้ใหญ่เติบขึ้น คนนี้ก็สิบ่ค่อยใหญ่ดอก ก็บ่หลายครับผมประมาณ หกหัว ว่าอยู่ อยู่ข้างล่างจะสิมีบ่บุญ ท่านพวงเพชรครับผม เดี๋ยวตัดนี่แหละ ตัดเอาไว้ขยายพันธุ์ต่ออีกครับผม ลองลองปลูกเบิ่ง เพื่อ เพื่อปีหน้ามีราคาครับผม อันนี้ อันนี้ผมปลูก เห็นอยู่นำทางเนาะผมเลยเอามาปลูกปีก่อนนี่ แต่ว่ามันอย่างพวกนี้มันเป็นหัวสีม่วงๆครับผม ลองเบิ่งเบิ่ง เป็นเปลือกสีม่วง แต่หัวใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยเป็นโรคดอกมันพันธุ์ แต่ว่าผมก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็น พันธุ์ใด คล้ายๆกับมันหานาที มันจะมีอยู่ต้นหนึ่ง ตอนแรกผมว่าสิลองไป เอาไว้ถ้า ขุดเบิ่งหัวมัน ต้นใหญ่ครับผม แต่ว่าผมยังบ่ทันตัด ก็สิเห็นตั้งอยู่ดอก นี่ครับผมตั้งอยู่นอกนี่ สี่ต้นครับผม สามต้นสี่ต้น ว่าสิ ลองโกนเบิ่งหัวมันเบิ่งว่า มันเป็น แบบพวงเพชรบ่ มันบ่แม่นพวงเพชรครับผมต้นคล้ายๆกัน เบิ่งแล้ว ก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นสายพันธุ์ใด ยังบ่ทันตัดครับผมเดี๋ยวสิ เอาไว้ตัดทีหลัง ที่ตัดตรงนี้ก่อนครับผม ตัดนี้แล้วก็ไปเบิ่งงัวต่อเอาครับผมพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ฝากเท่านี้ครับผม ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ตัดมันต่อกันพี่น้อง